สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมช่องเกษตรอินแลนด์นะครับ พาทุกคนมาอยู่ที่แทงน้ำนะครับ ซึ่งเป็นวงบ่อปูนที่เราได้ ทำขึ้นมานะครับ เพื่อ เก็บกักน้ำนะครับ แล้วก็เป็นแรงดันของน้ำนะครับ เพื่อใช้ปลูกผักภายในสวนนะครับ นี่นะครับของเราใช้ 12 ปลอกนะครับ ซึ่ง ความสูงของปลอกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับ แต่ละปลอกนะครับ แต่ละปลอกอยู่ที่ กว้าง 1 เมตรนะครับ สูง 50 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ว่าเขาจะส่งน้ำได้ถึง ได้ไกล ประมาณกี่เมตรนะครับ และก็ได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปอยู่ที่แปลงถั่วพูนะครับ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แปลงถั่วพูนะครับ ท้ายสุดเลยนะครับของแถวนะครับ ซึ่งเราวัดระยะห่างก็ ประมาณ 80 เมตรนะครับ ตรงนี้ นู่นนะครับ แทง อยู่ไกลๆนู่นนะครับ ไกลๆกับต้นมะพร้าวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น มุมที่ ไกลสุดนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งครับ ก็เป็นมุมฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเราวัดได้นะครับ เกือบ100 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับประมาณ 80 นะครับ จากแทงมานี่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ 80 เมตรนะครับ ระดับน้ำ ตอนนี้นะครับก็คือเต็มแทงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า เราเปิด 3 แถวนะครับ ความพุ่งของหัวผีเสื้อนะครับมินิสปริงเกอร์นะครับ จะพุ่งได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งเราจะไปวัดอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ เปิดดูว่า เขา ได้กี่แถวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำนะครับ เพื่อดูว่าแรงดันของน้ำ อยู่ที่ 80 เมตร เราเปิดตรงนี้นะครับ เราได้กี่แถวนะครับ แต่ผมเปิดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอเปิดน้ำอย่างเดียวนะครับ ผมเปิดไว้ที่ 3 แถวนะครับ เราดูความพุ่ง แล้วก็ระยะของหัวผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวไปเปิดน้ำกันครับ ครับ ตอนนี้นะครับเรา เปิดน้ำ จากแทงมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราเปิด 3 แถวนะครับ ซึ่งแต่ละแถวนะครับ ความยาวของแต่ละแถวก็อยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับ นี่นะครับ 3 แถว นี่นะครับ ระบบน้ำ ความสูงของน้ำ ซึ่งระยะตรงนี้นะครับอยู่ที่ 80 เซนนะครับ นี่นะครับ เราให้ดูความสูงและก็ระยะของน้ำนะครับ ซึ่งแรงดันจากแท้ง มาในจุดตรงนี้นะครับ 80 เมตรนะครับ3แถว แถวละ 20 เมตร ถือว่าโอเคครับ นี่นะครับ ก็แรงดันยัง ใช้ได้นะครับ ถ้าคิดความจุของแท้งนะครับ ถ้าเราเติมน้ำเต็มนะครับ ความจุน้ำอยู่ที่ ประมาณเกือบ 4,000 กว่าลิตรนะครับ น้ำเต็มแท้งนะครับ ระบบน้ำของทางสวนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พาทุกคน มาดูนะครับว่าแทงน้ำวงบ่อปูนของทางสวนนะครับ ที่เรา ทำขึ้นนะครับ ใช้กับระบบน้ำ รด แปลงผักนะครับ เราจะได้ระยะ การส่งน้ำ ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาทุกคนมาดู การส่งน้ำของแท้งนะครับ อยู่ที่ 80 เมตร ถึง 100 เมตรนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าระยะไกลกว่านี้ ผมเชื่อว่าก็ยังดันได้อยู่นะครับ แต่ แปลงของเรานะครับ ที่เราวัดเราได้ระยะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัด อีกทีนะครับ ตรงประมาณ 100 เมตรนะครับ ว่า เราเปิดได้กี่แถว แล้วแรงดันของน้ำได้ ขนาดไหนนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่มุมที่ ประมาณ 100 เมตรนะครับ ซึ่งเราเปิด 3 แถว เหมือนกับ 80 เมตรนะครับ จากมุมนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำในแท้ง ไม่เต็มนะครับ เพราะว่า เราลดน้ำมาจากมุมฝั่งนู้นนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนถึง มุมฝั่งนี้นะครับ เราเปิด 3 แถวเหมือนกันนะครับ แต่ดูระบบ น้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ ระดับน้ำ ที่ แท้งส่งมานะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเยอะนะครับ นี่นะครับ มุม 80 เมตรกับ 100 เมตรนะครับ ก็ยังดัน มาถึงนะครับ แล้วก็ ความสูงของน้ำ จากหัวผีเสื้อนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ นี่นะครับ แรงดันน้ำก็ได้อยู่นะครับ แทงตัวนี้นะครับก็ใช้งาน มาประมาณปีกว่าๆนะครับ เราใช้กับ แปลงผักและก็ แปลงผลไม้ที่ในสวนเรานะครับ นี่นะครับ พาทุกคนนะครับมา ดูแทงน้ำนะครับ แล้วก็ แรงดันของแทงนะครับ เผื่อสมาชิกท่านใดนะครับ สนใจจะทำ ระบบน้ำแทงน้ำ แบบนี้นะครับ ก็ ลอง ศึกษาดูนะครับ ราคาตอนนี้ก็อาจจะแตกต่างจากตอนนั้นนะครับ เพราะว่าจากการที่ผมเช็คราคาอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ขึ้นหลายอย่างเลยนะครับ ก็ลอง ศึกษาราคาดูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ